สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังรวมพลังเข้ารอบ สิบหก ทีมชิงแชมป์โลก อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังฟอร์มร้อนแรงถล่มเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ผลงานทัพตบสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศโปแลนด์ โดยเกมล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการลงสนามนัดที่ สี่ ในกลุ่ม บี วอลเลย์บอลหญิงพบเกาหลีใต้ โดยตบสาวไทยลงสนามไปแล้ว สาม นัด ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี ห้า คะแนน รั้งที่ สี่ กลุ่ม บี หากชนะนัดนี้จะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันที ส่วนตบสาวเกาหลีใต้ยังฟอร์มย่ำแย่ แพ้รวดยังไม่มีคะแนน โดยผลการแข่งขันตบสาวทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไปขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสี่ คว้าชัยชนะเป็นนัดที่ สาม ในศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกมี แปด คะแนน การันตีการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว แม้จะเหลือเกมอีกหนึ่งนัด โดยถือเป็นการผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก เป็นครั้งที่ สาม ในประวัติศาสตร์ ต่อจากปี สองพันสิบ และ สองพันสิบแปด นัดนี้บีมพิมพิชยากกรำ คว้า เอ็ม วี พี ประจำแมตช์ ตบทำคะแนนสูงสุดในเกมทำไปได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนน จากชัยชนะเหนือตบสาว โสมขาว สาม เซตรวด เปิดอันดับล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้เพิ่มมาอีก เจ็ด คะแนน เพิ่มเป็น สองร้อยยี่สิบ คะแนน เดิม สองร้อยสิบสาม คะแนน ตบสาวไทยยังคงนั่งอยู่อันดับ สิบสี่ ของโลก ด้านทัพวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้มี หนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน ร่วงลงมารั้งเบอร์ ยี่สิบห้า ของโลก โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง นัดสุดท้ายของรอบแรก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับโดมินิกัน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกห้า เวลา สิบเก้า นาฬิกา แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยติดตามชมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง ดูวอลเลย์บอลสดทางช่อง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ